สวัสดีครับวัยรุ่นวันนี้ผมจะมารีวิวหนึ่งในคู่เทพของ collabo Mob Psycho ร้อย ซีซั่นที่สามนะครับนั่นก็คือเรเกนไฮเปอร์แม็กนั่นเองครับ ผมในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำเกียร์สำหรับสายฟรีแล้วก็แนะนำแนวทางการเล่นว่าควรจัดทีมยังไง แล้วก็จะลองรีวิวให้ดูนะครับในสไตล์ที่เป็นกันเองเนาะ ก็มาเริ่มที่เกียร์นะครับ เกียร์สายฟรีก็ดูแล้วก็ลองจัดตามได้เลยนะครับ ถ้าใครมีตามที่ผมบอกก็สามารถใส่ได้เลย ก็เกียร์แรกนะที่ผมแนะนำก็คือดาวกระจายเรียวนาดเจ็ดดาว ซึ่งอันนี้ทุกคนน่าจะมีนะครับ ถ้า login ตาม วันที่กำหนดเนาะครบตามวันที่กำหนดก็น่าจะมี ก็ที่ผมแนะนำใช้เพราะว่ามันเพิ่มพลังโจมตีกายค่อนข้างเยอะ แล้วก็เพิ่มอัตราใช้ skill แล้วก็ต้าน skill ส่วน option ก็แล้วแต่เลยนะครับ แต่ผมแนะนำให้เป็นพลังชีวิตไม่งั้นก็ลดแร่ เพราะผมใส่พลังชีวิตเพราะว่าจะได้เพิ่ม เลือดเรเกนหน่อยเนาะมันจะได้ยืนนานๆ หรือว่าถ้าใครช่วงคริสต์มาสเนี่ยก็สามารถใช้นี่ได้เลยนะครับคาถาผู้เสกคริสต์มาส ซึ่งจะบวกพลังโจมตีกายแล้วก็พลังชีวิตแล้วก็ต้าน skill ซึ่งผมแนะนำอยู่นะเพราะว่าบวกพลังชีวิตค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าใครไม่มีไม่เป็นไรครับเข้าใจเพราะว่ามันมาเฉพาะตอนคริสต์มาสเนาะ ใครไม่มีก็สามารถใช้นี่ได้คาถาเวทของราชินีแซลลี่เพราะว่ามันจะเพิ่มอัตราความแม่นยำทักษะแล้วก็บวกพลังโจมตีกายแล้วก็บวกพลังชีวิต ซึ่งว่าอันนี้ดูดีสายฟรีน่าจะมีกันอยู่เนาะ หรือว่าถ้าไม่มีสามอันที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ก็สามารถใช้ไม้กวาดทางช้างเผือกได้ครับเพราะจะเพิ่มพลังชีวิตแล้วก็พลังป้องกันเวทเนาะ จะได้ถึกๆกันหน่อย หรือว่าถ้าไม่มีจริงๆเนี่ยก็สามารถใส่นี้ได้ครับ ก็คือค้อนแห่งความมืดเพราะจะเพิ่มพลังชีวิตแล้วก็พลังโจมตีกายแล้วก็พลังป้องกันกาย แต่ผมแนะนำสามอันแรกที่ผมได้พูดไปมากกว่านะ ส่วนต่อไปนะครับคือช่องอาวุธป้องกัน ผมแนะนำให้ใส่รองเท้าเรียวนาดเจ็ดดาวเลยครับเพราะว่าอันนี้ทุกคนน่าจะมีนะแล้วก็บอกเลยว่า option แต่ละอันเนี่ยค่อนข้างที่จะโหดก็คืออันแรกเลยก็คือเพิ่มอัตราหลบ skill อันนี้ดูดีนะอันสองคือต้าน skill ก็ยังดูดีอยู่ส่วนที่สามก็คือเพิ่มพลังชีวิต สี่ร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเพิ่มเยอะมากเลยนะ ส่วน option ผมแนะนำให้เป็นลดแร่นะครับเพราะว่า เรเกนค่อนข้างใช้แร่เยอะผมก็เลยแนะนำให้ให้ใช้ลดแร่หรือว่าถ้าใคร อยาก เอ่อหรือว่าใครช่องเออช่องสามเนี่ยไอช่อง เครื่องประดับเนี่ยเนาะช่องขวาสุดเนี่ยเป็นลดแร่เยอะแล้วก็สามารถใช้พลังชีวิตได้ก่อนนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นอีเวนต์ collabo เนาะมันจะลดแร่ให้แต่ถ้าหมดอีเวนต์แล้วผมก็แนะนำให้ใช้ลดแร่มากกว่านะครับเพราะว่ามันใช้แร่ค่อนข้างเยอะจริงๆ แต่ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้อันนี้ได้ครับเสื้อซานต้าของคริสต์มาส ซึ่งอันนี้ก็เป็นในตู้คริสต์มาสอยู่แล้วนะครับก็บางคนอาจจะไม่ค่อยมีผมเข้าใจ แต่ผมแนะนำเพราะว่ามันเพิ่มพลังโจมตีกายเพิ่มพลังชีวิตแล้วก็เพิ่มอัตราหลบ skill แต่ส่วนมากไม่ค่อยมีกันเนาะ แล้วก็นี่เนาะถุงมือของราชินีแซลลี่ เขาว่าจะเพิ่ม ต้าน skill พลังชีวิตแล้วก็อัตราหลบ skill อันนี้ผมว่าดูดีอยู่ หรือว่าถ้าไม่มีจริงนะครับ ก็ต้องใส่โล่แห่งการป้องกันเนาะเพราะจะเพิ่มพลังชีวิต แล้วก็ต้าน skill หรือว่าถ้าไม่มีอีกเนี่ย ก็สามารถใส่อันนี้นะครับ เกราะศักดิ์สิทธิ์เพราะจะเพิ่มพลังชีวิต กับพลังป้องกัน หรือว่าถ้าไม่มีจริงก็ใส่รองเท้าเลยครับรองเท้าปีกเมฆ เพราะว่าเอามาลดแร่เนาะแต่จะแลกกับการที่เรเกนไม่ค่อยถึก หรือว่าจะใส่นี้ก็ได้นะครับ แต่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ อ่าแต่โดยรวมผมก็แนะนำให้ใส่รองเท้าเลียวนาร์ด เสื้อซันต้า แล้วก็ถุงมือของราชินีเซลลี่สามอันหลักๆนะ ส่วนช่องสุดท้ายนะครับ ช่องเครื่องแต่งกายที่ผมใส่ก็คือเข็มขัดอมตะนะครับ ทุกคนน่าจะมีเพราะว่ามัน เอ่อลดแร่ค่อนข้างเยอะนะ สามสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันกายก็เพิ่มพลังป้องกันเวทด้วย ซึ่งว่าหูโหด หรือว่าถ้าใครอยากใส่เกียร์เจ็ดดาวก็สามารถใส่แหวนเลียวนาร์ดได้ครับ ซึ่งอันนี้ก็แจกเหมือนกันเนาะ ถ้า login ครบใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด แต่ผมไม่ค่อยแนะนำเพราะว่า มันไม่มี option อันไหนเพิ่มพลังชีวิตนะครับ นอกจากคุณจะไปใช้นี่สลับ option ของสายป้องกัน ซึ่งผมสุ่มไม่ได้เนาะแล้วตังค์ผมก็หมดแล้วผมก็เลยปล่อยมันไว้อย่างนี้ แต่มันก็อาจจะเพิ่ม ความแรงนะ เพราะว่าเพิ่มอัตราคริตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อาจจะติดคริแรงนะ skill แต่ผมแนะนำให้ใส่อันนี้มากกว่าเนาะสำหรับเข็มขัดอมตะ แต่ก็สามารถใส่ท้ายที่ผมบอกใส่แหวนได้ หรือว่าสามารถใส่นี่ก็ได้นะกระดิ่ง กระดิ่งของคริสต์มาสอันนี้ใส่ทุกตัวแล้วเนาะผมว่า หรือถ้าใครเป็นผู้เล่นเก่าเกมอย่างผมก็สามารถใส่ อีวาได้เนาะ อี วา เอส ดี เอ ที เออ เพราะว่าลดแร่เหมือนกันแล้วก็ต้าน skill อืม หรือว่าใส่นี้ก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีจริงนะครับ เพราะว่าจะเพิ่มพลังชีวิต เออมี max ไหมนี่ไงเพิ่มพลังชีวิตอัตราใช้ skill แล้วก็อัตราหลบ skill แต่ผมไม่ค่อยแนะนำนะ หรือว่าจะอันนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเหมือนกันเนาะเพราะว่าเพิ่มค่อนข้างน้อยนะสำหรับกุญแจปีกนางฟ้า ใส่เหมือนไม่ใส่เลยอันเนี้ย นี่หรือว่าถ้าใครมี collabo อันนี้เหมือนผมนะครับเอ่อของ เกิดใหม่เป็นสลามภาคสองก็ใส่ก็ได้ครับ เพราะว่ามันจะลดแร่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่มความเร็วโจมตีแล้วก็เพิ่มวิ่งเรเงินจะได้เติมไวๆเนาะ ไปเดี๋ยวเราไป ลองใน stage หลักก่อนไหมทั้ง stage ธรรมดาแล้วก็ stage hard ลุย มาครับก็ สำหรับทีมที่ผมจะเอามารีวิวนะครับนั่นก็คือสามตัวนี้เลยที่ผมใช้ ดุริยางค์เพราะว่ามี skill อมตะนะครับ แล้วก็ติกิก็จะมี reset skill ผมก็จะเอามาลองเล่นให้ดูนะ แล้วถ้าทำไมถึงถามก็ว่าทำไมผมถึงเอาดุริยางค์มาเล่น ผมก็บอกเลยว่าว่าเป็นตัวที่หาง่ายเนาะแล้วทุกคนน่าจะมี ซึ่งมันมี skill ทำให้เป็นอมตะเนาะสร้าง barrier ในพื้นที่ มันเหมาะกับเรเงนมากเลยครับ เพราะว่าเรเงนเนี่ยไม่มี skill อมตะนะครับ มีแต่ buff แล้วก็ debuff นะ ซึ่งแล้วก็ skill ทำ damage ซึ่งไม่มีอมตะเลย แล้วก็ไม่มีสร้างสถานะเลยนะครับ แบบอย่างเช่นชะงักหรือว่ากระเด็นถอยหลัง ซึ่งมาทำให้เรเงนเนี่ยเล่นยากนะครับ ก็ต้องมีเพื่อนร่วมทีมที่มาคอย buff แล้วก็ debuff หรือว่ามา reset skill หรือว่าอะไรพวกนั้นนะครับ ก็เรามาลองเล่นกันเลยครับสำหรับ stage ที่ สี่ร้อยสิบสี่ ไป มาปล่อยตัวไปแล้วไหนดูสิเรเกนมาหน่อย วิ่งมารับช้าหน่อยว่าเปิด skill อยู่ กระเด็นไปหนึ่งทีกระเด็นไปสองทีไม่เป็นไรครับใจเย็นครับไปรุ่น ผมโดนก๊อปไปแล้ว โนเนียโนเนีย แล้วส่วนตัวผมว่ามันยืนได้ได้นานเท่าไหร่นะแต่ก็เรื่อยๆอยู่ แต่ skill ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแม่นนะ นี่ครับไม่ค่อยเห็นที่จะพลาดเท่าไหร่ ก็ให้จะแรงนะเพราะว่ามี ใส่เกียร์ที่เพิ่มพลังโจมตีนะแล้วจะมี buff อมตะแถมจะมี reset skill ด้วยนี่ครับว่องไวมากรวดเร็ว แรงมากนะครับ ถึกมาก แต่อาจจะไม่ถึกเท่าตัวอื่นที่ผมใช้นะแต่ก็เรื่อง damage ผมเลยว่ายืนหนึ่ง ดูดีครับ เราไปต่อที่ เอ่อว่าไงดีล่ะ stage hard ดีกว่าครับ stage hard ด่านอะไรดีล่ะสองไหมเราใช้ดูเฉยนะว่ายืนนานแค่ไหนเดี๋ยวรอบนี้ผมจะลองปล่อยแค่เรเกนนะเรเกน let's go ไหนไหนไหน โอ้เริ่มมาก็พลาดเลยแต่แปะ debuff ผมบอกว่าเลยว่าแม่นอยู่ครับสำหรับ debuff บอกเลยว่าก็ค่อยช้านะครับ ไม่เท่าตาก่อนที่ลื่นปืนลื่นปืน แหมตีไม่ตายเลยครับ ไปเราเร่งเลยดีกว่าไปปล่อยตัวเลย ดูผมยืนนานนะยืนนานอยู่ ส่วน skill พอแม่นนะครับสำหรับ skill โจมตีแล้วก็แปะ debuff ผมว่าดูดีอยู่ อาจจะข้อเสียนะคือ มันเล่นตัวเดียวไม่ได้นะครับเพราะว่ามันไม่มีอมตะหรือว่าการโอนครับมันไม่มีอมตะแล้วก็สร้างสถานะชะงักหรือว่าการถอยหลัง ซึ่งเล่นยากนะครับผมอะ มันต้องพึ่งหลายตัวเลยอย่างดุริยางกับติกิที่มาคอยช่วยนะเพราะติกิชะงักแล้วก็ reset ดุริยางก็เป็นอมตะเหมือนที่ผมได้พูดไปตอนจัดทีมนะครับ ไปต่อไปผมว่าเราไปลองใน พี พี กันดีกว่าครับ ไป Let's go มาครับเรามาเจอทีมนี้เลยดีกว่านะโอ้มีคู่เทพโคโลโบก่อนด้วย ไปเดี๋ยวผมขอลองจัดทีมก่อนเนาะ รอบนี้ลองเอาเอาเบโรออกนะเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาเรเกนเข้ามาแทนนะครับ จาเรเกนมาเลย แล้วผมก็จะเอาตัวกันบินเนาะเพราะเหมือนตะกี้เห็นตัวบินอยู่นะ ตัวบินของผมเป็นธาตุไฟนะครับไป นี่เลยอยู่ไหนวะ เอ๊ นี่ไงแซลลี่โอ้โหผ่านไปได้ยังไงเนี่ย ว่าบอกจริงเชียว ไป ไหนลองดูเลยครับไป Here we go ไปครับ ผมลองเล่นแค่ทีมนี้ก่อนนะถ้าไม่ไหวจริงๆเดี๋ยว ลองเอาทีม B มาช่วย อืมเร็วมากครับ เหมือนว่า แท้งทีมนู้นไม่ค่อยถึกเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวยืน ไม่ค่อยได้โชว์เลย โอ้โอ้ไวมากครับโอ้โหตาได้ไม่รับครับตาได้ไม่รับเอาใหม่ดีกว่า วันนี้ไวไปหน่อยเนาะ ไป หาทีมที่มันดูพอดีพอดีนะผมเอาเอาไปโดออกไปแล้วด้วย นี่ทีมนี้ด้วยโอ้โหใช้เพื่อสองตัวเลย ไว้ค่อนข้างน่ากลัวนะครับแต่ ไม่หวั่นเท่าไหร่ครับคือไว้นะครับ Let's go มาใช้ทีมนี้ก่อนเหมือนเดิม อืมเจมืดผมค่อนข้างที่จะแม่นครับเหมือนก็ถ้าใครอยากรู้นะว่าเกียร์ผมเป็นยังไงก็สามารถไปดูที่คลิปก่อนได้ครับสำหรับที่ผมลงไว้นะรีวิวเจมืด แล้วก็ใส่เกียร์ที่ชาวบ้านชาวบ้านเขาใส่ธรรมดาเกียร์สายฟรี ถ้าใส่ตามผมเลยว่าแม่นแน่นอนดูดีเลย แต่กินค่อนข้างที่จะแรงนะที่ผมเห็นนะดูดิ โอ้โหดูดีนะดูดีโห ว่องไวละ อีกสักตาไปครับตาท้าย ตาไปอีกตา อืมทีนี้เลยไหม ลองดูเนาะ เอาตัวการบินใส่ก่อน ปะ ก็บางคนอาจจะบอกว่าแรงผมน้อยก็เลยชิวๆนะสำหรับเรเกนก็เข้าใจครับเพราะแรงผมก็น้อยจริงเพราะว่า ไม่ค่อยได้เล่นนะครับก็เลยอยู่แรงต่ำแค่นี้เอง ก็ต้องเข้าใจผมด้วยเนาะ ไม่ค่อยได้เล่นจริง ทีนี้ติดติดอันนั้นอยู่นะของไคสตาเรล ของเขาดีจริงๆนี่ครับผมโอ้โหผมเพิ่งเห็นเรเกนผมใช้เลขแค่นี้เหรอเนี่ยสามร้อยไปเอ็ด ดูดีนะ อุ้ยทีมค่อนข้างโหดเลยเดียวนะ ไม่ได้ละ โอ้โหเจมืดเจมืดแบกทีมผมมากนะ อ้าวใช้พายุแล้ว นี่ก็ต้องสวนนะทุกคน แข็งด้วย แล้วผมผมว่าโอเคนะสำหรับเรเกนแต่อาจจะยังไม่สุดเท่าไหร่นะ อืม บากิทีมรู้ว่าที่จะโหดนะครับ ของของของมีเรมบัฟด้วยเนาะดูดีเลย ใช่สิผมสุ่มไม่ได้นี่เรมอะใช่สิ โอ้ใช่สิ เสียดายมากที่ผมสุ่มไม่ได้เมื่อกี้มันจะเก่งหายดีเนาะตอนมันมา อยู่ดีก็ไปแอบบัฟหรืออะไรไม่รู้ครับเก่งเฉยเลยโหดใช่ อืมโอลิเวอร์ถึกนะทีมนู้น แต่เรเกนผมพอตีเข้าอยู่แต่ยืนไม่ค่อยได้นะสำหรับเรเกนตอนนี้เพราะว่าโดนเรมตีรัวเลย โหทีมนู้นเพิ่มแรกข้างได้เยอะนะครับ ไปเสร็จสักทีนะครับ ก็ต่อไปเดี๋ยวก็ผมก็จะสรุปนะสำหรับเรเกนว่าเป็นยังไง นะครับก็เข้าช่วงสรุปนะครับเรเกนเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะแรงแล้วก็ถึกอยู่นะครับแต่ข้อเสียก็คือแกไม่มี skill อมตะหรือว่าพวกสถานะนะครับซึ่งนั่นเป็นข้อเสียเด่นๆเลยของเรเกนนะครับเพราะว่า มันสู้ไม่ค่อยไหวนะครับมันก็ต้องมีตัวเอามา support เนาะ แล้วข้อดีอย่างหนึ่งก็เลยก็คือนี่ครับ ความสามารถพิเศษใหม่นะ ออกปฏิบัติการลอบสังหาร เมื่อออกปฏิบัติการ นะครับก็จะฆ่าหนึ่งตัวตายทันทีแสดงเฉพาะใน พี วี พี และ Guild War ก็คือจะแสดงผลหลังจากที่ เริ่มไปแล้วห้าวินะครับก็คือโอเคนะ ผมว่าโหดอยู่ ซึ่งเป็นความสามารถใหม่ที่น่าสนใจครับ โหดทีเดียว ซึ่ง เท่านี้ครับก็ จบกันแต่เท่านี้ดีกว่าครับ ก็บอกเลยว่าเป็นตัวที่โอเค ถ้าเรทเต็มสิบผมให้ น่าสัก เจ็ดจุดห้า ครับ ก็เจอกันนะครับ ถ้าใครคิดยังไงสุ่มได้ตัวไหน อะไรยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ก็ผมก็จะคอยอ่านอยู่เสมอนะครับ ก็ขอให้ทุกคนสุ่มได้ตัวที่อยากได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นม็อบเรเงียนหรือว่าตัวอื่นๆนะครับ เจอกันครับ เจอคลิปหน้าไม่รู้เมื่อไหร่แต่มีแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วง วู้ฮู้จุก